สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่กันนะคะ พี่กันคลินิกนมแม่มาแล้วค่ะ มาค่ะกับการไลฟ์ให้คำปรึกษานะคะของพี่กันนะคะ วันนี้ก็มีหัวข้อมาฝากคุณแม่นะคะ วันนี้พอดีช่วงนี้ค่ะพี่กันเจอคำถามเรื่องของการทำหมันหลังคลอด ค่อนข้างเยอะ ก็เลยเซตหัวข้อเรื่องของทำหมันหลังคลอดมาฝากค่ะ ก็เฉียวๆเรื่องของนมแม่นิดนึงนะคะ เพราะว่า มีคำถามเกี่ยวกับทำหมันหลังคลอดว่าเกี่ยวกับนมแม่ไหมนะคะ แล้วก็เรื่องของประจำเดือนค่ะ ใครทำหมันหลังคลอดนะคะ มีปัญหาอะไรปรึกษาได้นะคะ แล้วก็ มีคำถามสงสัยก็ปรึกษาได้ในคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์แล้วก็กำลังศึกษาเรื่องของทำหมันนะคะ ค่ะส่วนใหญ่เวลาที่คุณแม่ทำหมันนะคะ คุณแม่ก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าการทำหมันคือทำวิธีไหนนะคะทำแล้วจะมีประจำเดือนไหมทำแล้วจะมีโอกาสท้องไหมเพราะเคยได้ยินคำว่าหมันหลุด ทำแล้วจะทำให้ ทำงานหนักได้ไหมทำแล้วจะเจ้าชู้นะคะทำแล้วจะ หมดสมรรถภาพทางเพศไหม อารมณ์ทางเพศลดลงไหมนะคะ วันนี้พี่กัน มีคำตอบมาให้เลยค่ะ เรื่องของทำหมันหลังคลอดค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนการคุมกำเนิดมี2วิธีคือแบบถาวรและแบบชั่วคราว แบบถาวรก็คือการทำหมันนั่นเองนะคะ ทั้งหมันหญิงหมันชาย ในวันนี้พี่กันจะพูดถึงการ ทำหมันหญิงนะที่จะเจอบ่อย แล้วก็ปัญหาส่วนใหญ่จะเกิดในการทำหมันหญิงนะคะ ที่เป็นคำถามยังมาที่ถามพี่กันมานะคะ ทำหมันหญิงก็คือการตัดปีกมดลูกหรือว่า ท่อนำไข่นะคะ เดี๋ยวพี่กันจะวาดรูปให้ดูดีกว่า อันนี้จะเป็น สวยไหมคะ <laughs> วิชาศิลปะของพี่กัน อันนี้ที่เห็นนี่เป็นมดลูกนะคะ อันนี้เป็นปีกมดลูก อันนี้เป็น รังไข่นะคะ เวลาที่เราทำหมันนะคะ จะมีการตัดและผูกตรงนี้ ตรงปีกมดลูกนี่สองข้างนะคะ เห็นไหมคะ ซึ่งตัวที่ผลิตฮอร์โมนเพศต่างๆ ก็คือรังไข่นะคะ แล้วก็ต่อมใต้สมองต่างๆ ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับห้องกับฮอร์โมนใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้เราก็จะเข้าใจเรื่องของ การทำหมันหลังคลอดระดับหนึ่งนะคะ ว่า จะเป็นการตัดและผูกตรงปีกมดลูกนี้นะคะ ทีนี้มาไขข้อข้องใจ คำถามที่จะเจอบ่อยคือทำหมันหลังคลอดแล้วจะมีประจำเดือนไหม ตอบว่ามีค่ะนะคะ เพราะว่า ประจำเดือนเกิดจากการหลุดลอกของเยื่อบุมดลูกนะคะ เวลาที่ไม่มีการปฏิสนธินะคะ ก็จะหลุดลอกออกมาทางช่องคลอดนี้เป็นประจำเดือนนะคะ การทำหมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับในมดลูก ดังนั้นคุณแม่ที่ทำหมันต้องมีประจำเดือนปกติ ยกเว้นกรณี 1. เพิ่งคลอดในแม่หลังคลอดจะมีประจำเดือนนะคะ หลังจากคลอดแล้ว2เดือนนะคะ ยกเว้นคุณแม่ที่ให้นมบุตร คุณแม่ที่ให้นมบุตรก็ไม่มีประจำเดือนได้นะคะ อันนี้ก็ ต้องให้นมบุตรแบบสม่ำเสมอด้วยนะ ก็ไม่มีประจำเดือนทำให้คุณแม่ที่ทำหมันและให้นมบุตรถึงไม่มีประจำเดือน คุณแม่ที่ทำหมันและไม่มีประจำเดือนอีกกรณีหนึ่งคือตั้งครรภ์นะคะ อันนี้ก็เป็นได้นะคะ แล้วคุณแม่จะถามว่าแล้วทำหมันทำไมหนูได้ยินมาว่าทำหมันแล้ว ตั้งครรภ์ได้นะคะ การทำหมันเป็นการคุมกำเนิดที่ยังไม่ 100% นะคะ จะมีโอกาสในการตั้งครรภ์เนี่ย1 ใน 1,000 เวลาที่เราจะทำหมันน่ะเขาจะมีใบให้เราเซ็น ทางโรงพยาบาลจะเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าคุณแม่มีความเสี่ยง มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์เนี่ย1 ใน 1,000 นะคะ ซึ่ง ไม่ใช่ความผิดของแพทย์ มันเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่า ท่อที่เราตัดและผูกไว้เนี่ย มันเจริญมาเชื่อมกันนะคะทำให้เกิดการปฏิสนธิได้ ก็เลยทำให้เรา มีโอกาสตั้งครรภ์1 ใน 1,000 ค่ะนะคะ ทีนี้ถ้าคุณแม่ท่านใดนะคะ กลัวมากๆว่า ทำหมันแล้วจะมีลูกหรือเปล่า บางสถานที่นะคะ ก็จะมีการตรวจนะคะ ตรวจดูว่าหลังทำหมันประมาณ 12 สัปดาห์เขาจะตรวจดูว่า ท่อน้ำไข่เนี่ย ที่ตรงปีกมดลูกเนี่ยมันเจริญมาติดต่อกันไหม แต่จริงๆแล้วตรวจไปก็ ความคิดเห็นส่วนตัวของพี่กันนะ คือตรวจไปแล้วนะคะ โอกาสที่มันจะเจริญมาเชื่อมต่ออีกก็มีนะคะ ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องไปตรวจนะคะ เพราะการตรวจจะค่อนข้างยุ่งยากแล้วก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ ข้อสงสัยอีกต่อไปนะคะทำหมันแล้วอ้วนไหม เกี่ยวกับอ้วนไหม เมื่อกี้ที่พี่กันให้ดูกันทำหมันไม่เกี่ยวกับฮอร์โมนใช่ไหมคะ การที่คุณแม่หลังคลอดทำหมันแล้วอ้วนนะคะ ก็คือนะ เกิดจากการที่เราอายุเยอะขึ้น ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราเนี่ย มันแย่ลง มันน้อยลงกว่าตอนที่เราเป็นวัยรุ่นเป็นสาวนะคะ ถ้าเรายังกินเหมือนเดิม ไม่ออกกำลังกาย เราก็อ้วนขึ้นแน่นอนค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับทำหมันใดๆทั้งสิ้นนะคะ สรุปแล้วทำหมันไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้อ้วนนะคะ ทำหมันแล้วจะเจ้าชู้มากขึ้นนะคะ จริงๆแล้ว ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะคะ คุณแม่เรื่องเจ้าชู้มีอารมณ์ทางเพศเยอะนะ ไม่เกี่ยวแต่ส่วนใหญ่เนี่ย มันน่าจะเกี่ยวเนื่องจากการที่เราทำหมันแล้วเราก็ค่อนข้างจะสบายใจว่าเราจะไม่ต้องตั้งครรภ์นะคะ ก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกหรือว่าความเจ้าชู้อะไรเนี่ยมากขึ้นได้นะคะ ไม่เกี่ยวข้องกับการทำหมันวิธีการทำหมันต่างๆนะคะ ทีนี้คำถามต่อไปคุณแม่มักถามว่าทำไมทำหมันเป็นปี2ปีแล้วยังปวดแป๊บๆที่บริเวณท้องน้อย การปวดแป๊บๆที่บริเวณท้องน้อยเนี่ยมันเกิดจาก ได้หลายสาเหตุนะ ปีกมดลูกอักเสบ มดลูกอักเสบ นิ่วใน ไตนะคะ มีหลายสาเหตุกล้ามเนื้ออักเสบเป็นไปได้หมดนะคะ รวมถึงทำหมันถ้าปวดแป๊บๆนะคะ เป็นบางครั้ง ก็เกิดได้จากอะไรรู้ไหมคะ เกิดจากการพังผืดค่ะ เกิดจากพังผืดจากรอย ทำหมันรอยผ่าทำให้คุณแม่อาจจะรู้สึกเสียวแป๊บๆบ้างนะคะ บริเวณ ที่ท้องน้อยนะคะ ก็อันนี้ก็ไม่ต้องกังวล แต่คุณแม่ปวดถ้าคุณแม่ปวดรุนแรง อันนี้คือต้องไปพบแพทย์เพราะน่าจะเกิดจากสาเหตุอื่นค่ะนะคะ วันนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ